มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ ข้าวก็หว่านแล้วนะครับ ฝนตกก็สิออกเขียวๆ แหน่นิดนึง อากาศดีครับ ทางอุบล นี่ เขียวระหุ่มไปเลย นี่ครับ นาท่งใหญ่ เมื่อคืนฝนก็ตกครับพี่น้อง เมื่อคืนฝนก็ตกอยู่ นี่แหละครับ ธรรมชาติ ครับ ไปทางพุ้นก็เป็นในบ้านนะครับ นาก็อยู่ตีนบ้านครับ บ้านเฮาเพิ่นก็เอิ้นว่านาอยู่ตีนบ้านนะครับเนาะ ก็เป็นทางดำนะครับ ทางดำเส้นนี้จะไปออกอำเภอม่วง อำเภอม่วง 30 เลยครับ เส้นนี้ครับ ทะลุออกไปหั่นก็เป็นอำเภอม่วง 30 แล้วครับ อันนี้ก็อยู่อำเภอลืออำนาจนะครับ พิกัดก็อยู่บ้านเปือย บ้านเปือยหัวดงครับ นี่ครับ ยายเพิ่นกำลังสามเข่าอยู่ครับ มื้อนี้ออกมาท่งครับ ออกมาท่งมานา มาเบิ่งข้าว มาหาแนวไปกิน ว่าสิเอาบักม่วงครับ ขึ้นกรุงเทพฯ มื้ออื่นเช้านะครับ พอดีได้มาบ้านก็เลยมาทำคลิป อยู่ไฮ่อยู่นาให้พี่น้องได้รับรู้ ได้รับทราบ ได้รับชมเนาะครับ <laughs> เว้าผิดข้อใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ อยากให้พี่น้องเห็นธรรมชาติ อยู่บ้านนานะครับ นี่ครับ มาเอาบักม่วงนะครับ ต้นบักม่วงนะครับ ครับ ครับ ธรรมชาติงามแฮงนะครับ นี่ก็เป็นคูคันนานะครับ คูคันแทนา เพิ่นเอิ้นบ้านผมนะครับ บ้านพี่น้องจะเอิ้นคือกันบ่นะครับ แบบใหญ่นะครับ ก็เป็นรถใหญ่สามารถวิ่งเข้าได้ <laughs> นะครับ ลุยกัน มาเห็นนาแล้วก็ โอ้ย บ่อยากกลับเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมันดีแฮง เขียวไปเบิดเนาะครับ เขียวไปเบิดเลย อยู่นำไฮ่นำนานะครับ ผมว่ามันสำบาย สำบายใจ สำบายอกสำบายใจ และก็สุขภาพร่างกายของเฮา หรือว่าสุขภาพจิตก็ ผมว่ามันดีทุกอย่างนะครับ ธรรมชาติบำบัดนี่ดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ธรรมชาติบำบัดนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมไฮ่ชมนานะครับ มีความคิดเห็นอันใดก็กดมาคอมเมนต์ซึ่งกันและกันนะครับเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิเดินทางลงกรุงเทพฯแล้วครับ เบิ่งจบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำนี่เด้อครับ เพื่อจะเป็นกำลังแรงใจให้สร้างคลิปดีๆอีกต่อไปนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ